ทำเอาแฟนๆชาวด้อมหวีดกันสุดๆไปเลยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มเก้านพเก้าและสาวพีพีปุญญ์ปรีดี พระนางคู่ขวัญเขามีโมเมนต์สุดฟินกันอีกแล้วค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องความคู่กันของเก้าพีพีนี่แหละค่ะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและกล้องถ่ายรูปที่คล้ายกันอย่างกับแฝดล่าสุดก็มีเรื่องของรองเท้าคู่กันอีกแล้วนะคะ FC ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงแอดก็เคยถามพี่เก้าตรงๆไปแล้วล่ะค่ะ ว่ายังไงนะเรื่องรองเท้าคู่ พี่เก้าก็ได้ตอบไปแล้วนะคะว่า อ๋อ มีคนซื้อตามผมอะ แต่งานนี้น้องพีพีไม่ยอมไม่ยอมเลยจริงๆนะคะ FC ขอมาแก้ข่าวกันหน่อย เมื่อมี FC ถามถึงเรื่องนี้ ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง หลักฐานก็ทนโทษอยู่ค่ะ ว่าใครซื้อก่อน แถมน้องยังขิงต่อเบาๆด้วยนะคะว่า ผู้นำเทรนด์ตัวจริงอยู่ตรงนี้ งุยงุยงุยไม่เป็นไรนะคะ ใครซื้อก่อนไม่สำคัญแล้วล่ะค่ะสำคัญตรงที่ว่าซื้อเหมือนกัน ซื้อคู่กัน แบบนี้เขาเรียกว่าแฝดหรือเรียกแฟนกันแน่นะ ก็เขามีทุกอย่างเหมือนกันอะเนอะต่างคนต่างปากแข็งแหละ แต่ FC เขาดูออกนะคะ 9PP
รองเท้าเองอ่ะมันยังไง วันนี้เขาวีดกันมากเลยรองเท้าเองอะนะ
อ๋อ ซื้อตาม
อ๋อ
มีคนซื้อรองเท้าตามอ่ะ
หลักฐานก็ทนโทษอยู่ค่ะว่าใครซื้อก่อน
นี่ยอมไหมยอมไหม
หลักฐานชัดเจนค่ะ ผู้นำเทรนด์
นี่